สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mao4K Gamer ครับขณะนี้เราก็อยู่ในเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะตอนนี้เนี่ยเรามาทำลายนะต้นเหตุของ Chaos ที่ระบาดนะอยู่แถวๆรอบๆรังของ Ignis ไปแล้ว นะครับผมกำลังจะกลับไปหา Ignis และ เฮ้ยเรื่องอะไรนะเหรอ ก็เรื่องที่เจ้าถูกศัตรูโจมตีจนตายในสนามรบอย่างกล้าหาญยังไงล่ะ
Huh?
ตายในสนามรบฉันน่ะเหรอ เอ๊ะ ฉันยังมีชีวิตอยู่นะฮะเธอแกล้งฉันใช่ไหมครู
Oh?
จริงสิ แล้ว Chaos Core ล่ะ อ๋อก็อย่างที่เห็นนะจัดการเรียบร้อยแล้วล่ะ เอ้ยโคอี้ นี่สุดยอดจริงๆโคอี้คิดว่าตัวเองจัดการ เฮ้ยปล่อยยายทึมนี้ไว้แล้วกลับกันเถอะ นะโคอี้คิดว่าตัวเองจัดการครับผม นะปล่อยเธอไว้เนาะแล้วเราก็ไปดีกว่า
Hey, you know.
กลับกัน เฮ้ยพวกที่เรียกว่าสมาคม Black Circle น่ะเป็นคนยังไงเหรอ อาจจะอย่างนั้นก็ได้ทำไมสมาคม
Mm.
Black Circle ถึงได้ก่อเรื่องแบบนี้นะ คือว่ายังไงดีล่ะ ข้าก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่มั่นใจก็คือการกระทำของพวกมันเนี่ยนำความวุ่นวายสู่โลกใบนี้ งั้นเหรอคนแบบนั้นนะ พวกคนที่ทำทุกวิถีทางเพื่อจะทำลายโลกใบนี้เหรอ นั่นคือสมาคม Black Circle เหรอ ใช่แล้วสมาคมเรากำลังจะกลับไปหา Ignis นะครับผม ไปกันยาวๆเอาไปกันยาวๆไปกันยาวๆเอา กลับไปหา Ignis เย่มองตูดแมว มาครับ Ignis
You're back.
กลับมาแล้วกันเหรอ ใช่พวกเราทำลาย Chaos Core อะไรนั่นเรียบร้อยแล้ว เจ้าสามารถวางใจและไปไหนมาไหนได้แล้วล่ะ ถึงพวกสมาคม Black Circle อะไรนั่นนะจะมาขัดขวางแต่ก็เมื่ออยู่ต่อหน้าท่านครูผู้นี้ก็เป็นได้แค่เทียนที่อยู่กลางพายุเท่านั้นแหละ
Black Circle. I should have known.
เป็นสมาคม Black Circle จริงๆงั้นเหรอ อะไรกันเจ้ารู้จักพวกนั้นเหรอ
I've had a run-in with them in the past.
เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะ
If they're out and about again,
ถ้าพวกนั้นเริ่ม ทำกิจกรรมอีก
then this is a serious matter.
ครั้งแล้วก็ นี่ไม่ใช่เรื่องที่จะปล่อยผ่านไปได้ง่ายๆแล้วล่ะ
Okay, I'll help you out.
ดีละ Ignis ผู้นี้จะร่วมมือกับพวกเจ้าด้วย
What are you planning to do now?
แล้วตอนนี้พวกเจ้าจะทำยังไงต่อ ก็ต้องลองขอความช่วยเหลือจากพวกมังกรผู้พิทักษ์ตัวอื่นดูนะสิเจ้าพอรู้เรื่องเกี่ยวกับมังกรผู้พิทักษ์ตัวอื่นบ้างไหมล่ะ
To be honest, I'm not sure where they are or what they are doing right now.
ที่จริง แล้ว ข้าไม่รู้ เลยว่าตอนนี้พวกมังกรผู้พิทักษ์ตัวอื่นทำอะไรอยู่ที่ไหน แมวเข้าใจแล้วล่ะเดี๋ยวพวกเราตามหาเองก็ได้นะ
Wait, consider this a token of gratitude for cleaning up the mess around the nest.
เฮ้ยเดี๋ยว ก่อน นี่ คือของตอบ แทนที่ช่วยกำจัดพวกขยะที่อยู่หน้ารัง
I hope it will prove to be useful on your journey.
หวังว่าจะช่วยเหลือในการเดินทางของพวกเจ้าได้ไม่มากก็น้อย ครับผม นะอีกนิดท่านจะช่วยอะไร แบ่งพลัง เข้ามาในตัว อะไรน่ะ ทำอะไรอ่ะ รวบรวมพลังที่กระจัดกระจาย ขอบใจนะมันเป็นพลังให้พวกเราอย่างมากแน่นอน เอาละถ้างั้นพวกเราก็กลับไปเอเวอร์มอร์กันก่อนเถอะ
By the way, are you planning on walking back to Evermore?
ว่าแต่ พวกเจ้าจะเดินกลับไปจนถึงเอเวอร์มอร์เลยเหรอ เออ แล้วยังไงก็คงต้องเดินอยู่แล้วล่ะจะให้ข้าพาเจ้านี่บินก็คงไม่ไหวจะให้กลิ้งหลุนๆไปก็ไม่ได้นี่นะ
Looks like the power of the Guardian Stone isn't being utilized properly.
ดูเหมือนว่าจะ ใช้พลังของหิน พิทักษ์ได้ไม่เต็มที่นะ พลังของหินพิทักษ์
It's called a trip door.
มันคือ teleport อะ
There's a spell on the stone that allows you to travel anywhere you remember going.
teleport อะ หินพิทักษ์สลักเวทมนต์เอาไว้ให้สามารถเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่ที่เหลือ อยู่ในความทรงจำได้
Maybe you were subconsciously using that power this entire time.
ใน ระหว่างที่มาที่นี่ ก็อาจจะใช้ความสามารถนั้นโดยไม่ รู้ตัวไปแล้วก็ได้
Notice that?
พวกเจ้าไม่รู้สึกตัวเลยเหรอ ก็ที่พวกเราเดินไปสถานที่อื่นได้อย่างง่ายดายจนถึงตอนนี้ทั้งหมดเป็นเพราะสิ่งนี้ นั่นสินะ เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นตอนแรกเราเดินทางไปว่ามอฝั่งใต้ยังไงกันนะ
Someone with a memory of that location must have sent you there.
ใครบางคนที่จดจำสถานที่นั้นได้คงจะส่งพวกเจ้ามาละสิ เอ๊ะอ๋อท่านราชินี ใครวะ อ๋อท่านราชินี
Let me help you out so you can use the Guardian Stone properly.
ตอนนี้ เนี่ย พวกเจ้าลองใช้พลังของหินพิทักษ์กลับไปเอลมอร์ดูสิอ๋อสอน teleport ว่ะ สอน teleport ใช่ไหม เริ่มโหมดฝึกหัด teleport ไปเปิด minimap นะแตะเวอร์ แตะเอเวอร์มอร์ แตะที่ประตูจัตุรัสทิศใต้ย้าย ไปเลย teleport สอนวิธีการใช้หินพิทักษ์ นี่แน่ teleport มาได้แล้วใช้หินพิทักษ์ช่วย ว้าว กลับมาแล้วทุกคน
Whoa.
ว้าวใช่เอเวอร์มอร์จริงด้วย หินพิทักษ์นี่มีความสามารถแบบนี้ซ่อนอยู่ด้วยไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
Okay.
บอกว่าสามารถเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่ที่เหลืออยู่ในความทรงจำได้ใช่ไหม ลองใช้ให้ดีกันเถอะ ถ้างั้นไปที่ปราสาทกันไหม ต้องไปบอกเรื่องที่พบอิกนิสให้ลูซิลานฟังด้วย ไป ไหนบอกเคลื่อนย้ายไปปราสาทได้ไหมเหรอ ทำไมข้าต้องวิ่งอะเนี่ย ช่างมันเถอะ นิดเดียวเองวิ่งวิ่งไปเถอะ ไป หาลูซิลาน พระราชาแห่งเอเวอร์มอร์ แมป มาแล้วเข้ามาในปราสาท เย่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 เข้ามาในปราสาทแล้ว เจอพระราชาแห่งเอเวอร์มอร์
Welcome back. We've been waiting.
เอาละในที่สุดท่านก็กลับมาแล้ว ข้ากำลังรออยู่เลย พระราชากำลังรออยู่เลยครับผม พระราชารอทำไมเหรอ
Did you meet the World Keeper of Fire?
ท่านได้พบมังกรผู้พิทักษ์หรือเปล่า
Thank you.
อ้าวแน่นอน อยู่แล้วลำบากไม่ใช่เล่นเลยนะ
We worked hard. Ha ha!
ใช่เล่าให้ฟังเลยว่าเราลำบากอย่างไรบ้างเพื่อเอาความดีความชอบ
So that's what happened.
มีเรื่องแบบนั้นด้วยเหรอ
It's especially hard to believe that these so-called players are people from another world.
โดยเฉพาะ พวกคนที่ยืนกรานว่าตัวเองคือ player หรือพวกคนที่มาจากโลกอื่นไม่อยากจะเชื่อเลย
But it does explain their strange behavior.
แต่ถึงอย่างนั้นก็อธิบาย พฤติกรรมแปลกๆของพวกเขาได้
I think we'll need to come up with a plan for dealing with them.
นะ ยังไงก็ตามคงต้องมีแผนรับมือเกี่ยวกับ player
Oh, wow!
โอ้แสดงให้เห็น
You're actually kind of like a king now.
ภาพลักษณ์ที่เหมือนราชาขึ้นมาแล้วเห รอ
<laughs>
ให้เห็น อย่างนี้แล้วก็
Well, yes, I am king after all.
ข้าน่ะ ว่าแต่ตอนนี้พวกท่าน
Anyway.
We're gonna go look for a world keeper called Aquarius.
ตอนนี้พวกเราเนี่ย กำลังตามหามังกรผู้พิทักษ์ที่ชื่อว่าอควาริสอะแต่ว่า
Speaking of her, do you know anything?
เจ้าพอจะ รู้อะไรบ้างไหมมังกรผู้พิทักษ์แห่งไฟบอกว่าไม่รู้เลย
The World Keeper of Fire didn't know where others are
ว่าพวกมังกรผู้พิทักษ์ตัวอื่นน่ะอยู่ที่ไหน
either.
I don't think we know any more than he does.
พวกเรา เองก็ไม่รู้วิธีที่จะรู้ได้เหมือนกัน
I think we'll have to ask the Arcana Expedition for an answer.
ก่อนอื่นคงต้องลอง สอบถามคณะสำรวจอาคณาดูก่อน
Ugh, but we just got back from the eastern side.
พวกเราเพิ่งมาจากทิศตะวัน ออกเมื่อกี้นี่เองต้องกลับไปใหม่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
Do we have to go there again?
เอ้ยเราต้องกลับไปอีกแล้วเหรอ กลับไปก็ได้ เราต้องเดินออกนอกราชวังไป ใช่ไหม กลับไปเอเวอร์มอร์ teleport ไปก็ได้ ออกนอกพระราชวัง เย่ ออกมานอกพระราชวังอาจ้า โอ้เราต้องเดินออกเองจริงเหรอเนี่ย teleport มาไม่ได้ทำ quest อะไรของแกวะเนี่ย เฮ้ย ถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้นะ พวกเราคงแวะไปที่แคมป์แล้วไปถามลุงหัวหน้าแทนที่จะใช้พลังของหินพิทักษ์บินกลับไปกลับมาทีเดียวแบบนี้ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยการบินกลับมาทีเดียวก็สะดวกกว่าวิ่งจากที่นั่นมาอย่างยากลำบากนะ ครั้งนี้เนี่ยก็ใช้พลังหินพิทักษ์นั่นบินกลับไปอีกครั้งก็ได้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย แต่จริงๆแล้วเดินไปก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นหรอก หรือจะทำอย่างนั้นดีล่ะ เอาไง บิน กลับไปแล้ว มาแล้ว
Welcome.
พวกเจ้าเองเหรอ ไปพบมังกรผู้พิทักษ์แห่งไฟมาแล้วเหรอ ไอ้แง่อยู่แล้ว แถมยังได้รับพลังจากการช่วยเหลือมังกรผู้พิทักษ์แห่งไฟจากวิกฤตด้วยนะ โอ้ นั่นเป็นเรื่องที่สุดยอดจริงๆนะ ข้าเลยอยากขอร้องให้พวกเจ้าเขียนรายงานอย่างละเอียดเลยล่ะ ถ้าพวกเจ้ามีเวลา แต่พวกเราไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอก ว่าแต่เจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับอควาริสบ้างไหม อควาริสหมายถึงมังกรผู้พิทักษ์แห่งน้ำเหรอ ไม่รู้สิ ข้าไม่รู้หรอก แต่ในคณะสำรวจมีทีมที่รับผิดชอบเรื่องการสำรวจอยู่นะ อ้าวพูดจริงเหรอ
Yes.
ข้าจะส่งข่าวไปถึงผู้รับผิดชอบและถามข้อมูลดู ในระหว่างที่รอจนกว่าถึงตอนนั้น ข้าอยากให้พวกเจ้าช่วยงานพวกเราหน่อย ไปทำเควสชื่อเสียงอีกแล้ว มีเรื่องให้ช่วยตลอด เอ้ยแต่ว่าไม่มีอะไรได้มาฟรีๆสินะ
Whatever you say.
ก็ไม่ได้หมายความแบบนั้นหรอกนะ แต่ก็คิดตามใจเจ้าอยากคิด นะ ข้าได้ฟังเรื่องราวแล้ว แต่ไม่จำเป็นจะต้องทำถึงขนาดนี้หรอก
Hey.
ไม่จำเป็นต้องขอบคุณหรอกนะเอาล่ะ ทีนี้ก็ช่วยบอกที่อยู่ของเอลพาริสมาได้แล้ว อุตส่าห์ไปช่วยงานมาตั้งหลายคนนะจากเพจชื่อเสียง เฮ้ยเหนื่อยแทบตาย แต่สคริปต์ข้ามมาเลยใช้ตัวหลักทำไปหมดแล้วนะครับผมนะ
Actually,
แต่ดูเหมือนว่าผู้รับผิดชอบทางโน้นก็จะตรวจสอบตำแหน่งที่ชัดเจนไม่สำเร็จเหมือนกัน ว่าไงนะ จะบอกอะไรเอาป่านี้ ไม่เหมือนที่สัญญาไว้นี่ว่า
I don't remember
ข้าก็จำไม่ได้นะว่าสัญญาว่าอะไร
Yes.
แต่ข้ารู้จักคนที่พอจะรู้ที่อยู่ของอวาควาริสที่ชัดเจนอยู่นะ
Huh?
อ้าว เขาเป็นใครงั้นเหรอ เขาคือแฟรี่อาวุโสแห่งป่าโมเอลน่ะ
What?
แฟรี่อาวุโสแห่งป่าโมเอล
Yes.
เขามีชีวิตอยู่มานานมาก ก็เลยรู้อะไรเยอะแยะ
Mm-hmm.
โอ้ แบบนั้นก็พอมีความหวังขึ้นมาแล้ว แต่ว่านิสัยเขาเนี่ยก็จู้จี้จุกจิกมาก ถึงจะไปเขาก็อาจจะไม่มาเจอก็ได้นะ
Ha ha!
เฮ้ย ปัญหาเล็กน้อยแบบนั้นน่ะ พวกเราจะจัดการเองไม่ต้องห่วง
Yep.
ถ้าเขาไม่ใช่คนไม่ดี คงจะไม่ปล่อยให้โลกตกอยู่ในวิกฤตแล้วรอดูอยู่เฉยๆหรอกมั้ง
Let's go!
ดีละ ออกเดินทางไปป่าโมเอลกัน ไปป่าโมเอลครับ
Ah!
เกือบลืมเรื่องสำคัญเลย ป่าโมเอลไปทางไหนอะ
Mm.
เฮ้ย โคอี้ ผู้นี้รู้ตำแหน่งของป่าโมเอลนะ เพราะฉันน่ะเดินทางไปละแวกใกล้เคียงเอเวอร์มอร์มาหลายที่แล้วล่ะ
Let's go!
ทางเข้าที่เชื่อมไปยังป่าโมเอลเนี่ย อยู่ข้างๆป่าเงียบสงบ รีบไปกันเถอะ อ๋อ บางทีก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเธอเนี่ย ไปครับ เรากำลังจะไปป่าโมเอลกันนะครับผม โดยจะผ่านป่าเงียบสงบไป ซึ่งไกลมากประมาณสัก 300 เมตร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือ teleport ไป อย่างไว แล้วเราก็ไปป่าโมเอลจากทางนี้ นะ เพราะให้เราวิ่ง 300 เมตร เราจะเหนื่อยเกินไป เพราะฉะนั้นใช้วิธี teleport มาใกล้ๆจุดทำ quest ครับ
Ta-da!
มาแล้วแตน
This is the entrance to the Golden Grove.
นี่คือทางเข้าป่าโมเอลยังไงล่ะ
Huh. So the grove is connected to the eastern heartland.
โอ้ป่าโมเอลเชื่อมติดกับฮาร์ต แลนด์ฝั่งตะวันออกสินะ
We don't have time for this.
ไม่สินี่ไม่ใช่เวลามามัวชื่นชม
Let's go!
รีบ ไปกันเถอะเร็วเข้า
Move, move, move!
ไปครับผม รีบไปไวๆไอ้ โอ
This is the forest where the fairies live?
้ ที่นี่คือป่าโมเอลที่พวก fairy อาศัยอยู่งั้นเหรอ ว้าวที่นี่น่าอัศจรรย์มากเลยเนี่ย
Oh, what a magical place!
สวยมากๆเลย
It's so pretty!
โหอีวิ่งไปนู่นเลย <laughs> วังไว ร่าเริงจัง
Hey!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคอี้ไปด้วยกันสิจะไปไหนนะเฮ้ย
Ugh,
เฮ้ยมาดิกะโหลกนี้พวกเราเองก็รีบไปเข้าป่ากันเถอะ
troublemaker. Well, guess we better follow her.
ไหนป่าโมเอลเป็นยังไงบ้าง โอ้
It's beautiful!
ว้าวใหญ่โต จริงเลยเนี่ย
Is it because it's where fairies live?
เป็นเพราะเป็นที่อยู่อาศัยของพวก fairy หรือเปล่านะถึงได้สวยขนาดนี้
Hey!
เออ
A fairy!
ฮะ นั่น fairy นี่ fairy ครับผม
<laughs> A real fairy!
เฮ้ย fairy จริงด้วย อะไรอ่ะ
A fairy?
เอ๊ะเห็น fairy แบบนี้
I guess we're in the right place.
ก็แสดงว่ามาถูกที่แล้วสินะ โอเคครับเรามาถูกที่แล้ว ไปต่อกันดีกว่าครับผม ไม่จริงนะทำยังไงดี
What?
เอ๊ะ เป็นอะไรไปมีเรื่องอะไรเหรอ
What's wrong? Oh, the fairy kid is crying.
ไอ้ fairy น้อยกำลังร้องไห้อยู่ละสิ
Hey, kid!
นี่ fairy น้อยทำไมเจ้ามาร้องไห้ตรงนี้ล่ะ
Why are you crying? I was playing hide and seek with my friends and I got lost.
ข้าเล่น ซ่อนแอบกับเพื่อนๆแล้วหลงทางน่ะ
And I
แค่ซ่อนตัว เพราะ
scary monster, so I was
พวกปีศาจมันน่ากลัวมากเลย
If you can take us to the fairy village,
เดี๋ยวพวกเราช่วยเจ้าหาทางเองเจ้าจะช่วย
we'll make sure you find your way home.
นำทางไปหมู่บ้าน fairy ให้หน่อยได้ไหม
But me?
พูดจริงๆเหรอ
That would be the nicest
ถ้าท่านช่วยกาลูลูข้าจะไม่ลืมบุญคุณท่านเลย
But
แต่ว่ารอบๆนี้มีปีศาจน่ากลัวเต็มไปหมด
Oh, don't worry about that.
อ้าวเรื่องนั้น ไม่ต้องห่วงพวกเราจะ ปกป้องเจ้าเอง
We'll keep you safe.
ไปหมู่บ้าน fairy กันเลย เอาละครับผมนะเราจะปกป้องกาลูลูให้ไปหมู่บ้าน fairy
Hey.
ไอ้เจ้าชื่ออะไรเนี่ยสำเนียงการพูดดูแปลกๆนะข้าชื่อว่าการูลูแต่ว่าแต่สำเนียงการพูดแปลกยังไงแปลกแปลกสุดๆแปลกสุดๆไปเลย เอ๊ะถึงจะแปลกแต่ก็ช่วยไม่ได้สินะ fairy อื่นๆก็พูดแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ เหรอ เอ๋
Is this the right way?
จริงอ่ะ เฮ้ยเจ้าแน่ใจนะว่าใช่ที่นี่น่ะ
I don't see a path.
ดูยังไงที่นี่ก็ดูเหมือนไม่มีถนนเลยนะ
That's
เอ๋
I thought this was the right place.
แปลก แปลกจังเลยข้ามั่นใจว่าที่นี่นะ
I guess it
สงสัยจะไม่ใช่อะฮ่าฮ่าฮ่า
Is this a joke to you?
เอ๊ะคิดว่าตัวเองทำได้ดีนักเหรอมัวแต่ขำอยู่นั่นแหละ
Aw, it's okay,
ไม่เป็นไรหรอกนะถ้าน่ารักก็โอเคแล้วถนนน่ะไว้
'cause you're cute. <laughs> We'll just have to look for the right way, won't we?
หาใหม่ก็ได้
Hey!
ไม่ไหวแหละนี่เจ้าทำไมพวกปีศาจที่นี่ถึงดูไม่โหดร้ายเลยล่ะไม่จริงไม่กลัวปีศาจที่น่ากลัวนี่เหรอแค่นี้ทำอะไรท่านครูไม่ได้หรอกนะ โอ้ยสุดยอดไปเลย
Come here.
ถ้าได้มาที่นี่อ้อมปล่อยแขนพี่สาวคู่นี้แล้วรับรองไม่มีวันกลัวแน่นอน
<laughs>
คงปฏิเสธดีกว่านะเพราะเจ้าไม่มีวันหลุดพ้นอีกเลยเฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ย <laughs>
I remember this place.
ข้าจำที่ นี่ได้อย่างชัดเจนเลย
I need to get down this pathway.
นะ ข้าเดินมาตามนี้ทางนี้แน่นอน
Are you sure this time?
อ๋อตอนนี้เจ้าจำถูกแล้วใช่ไหม
Yep, the village is right this way.
แน่นอนอยู่ แล้ว นะข้าเดินตามทางนี้นะทางนี้นะก็จะเจอหมู่บ้าน
I'm gonna get there first.
อ๋องั้นโคอี้ไปก่อนนะ
<laughs>
โคอี้วิ่งไปแล้วครับผม เราก็ต้องวิ่งตามไป นะวิ่งตามทางนี้ไป เพื่อจะไปยังหมู่บ้านแฟรี่ ข้ามหมอกมืดโอ้โหทำไมมีเหมือนมีเคออสอยู่ตรงนี้วะ
Hey, does your village have guards or something?
เฮ้ยนี่ ไอ้เจ้าพวก นั้นคงไม่ใช่ยามรักษาการที่คอยเฝ้าหมู่บ้านแฟรี่หรอกใช่ไหม เจ้าพวกนั้น
Of course.
ไอ้แน่นอนแน่นอนไม่ใช่หรอก
They look really scary for some reason.
ดูท่าทางพวก เขาโกรธอะไรบางอย่างนะ คงจะผ่านไปเฉยๆไม่ได้ใช่ไหม
I don't suppose we can just... Do we need to?
เฮ้ย จำเป็นต้องทำแบบนั้นด้วยเห รอมาแสดงฝีมือกันสักครั้งเถอะ
Let's show 'em what we're made of. You're not the one doing the fighting!
ไอ้เจ้าคนเจ้าไม่ได้เป็นคนสู้สักหน่อยช่วยไม่ได้นะไปกันเถอะเมาโอเค
Well, I guess we don't have a choice. Let's go!
ไปกันเลย สู้สิสักตั้ง รีบจัดการแล้วไปหมู่บ้านกันเถอะ ฉันสู้อีกแล้ว เฮ้ยยังไม่ทำอะไรเลยสู้อยู่คนเดียว เฮ้ยปีศาจคนนี้หนังเหนียวจริง ถึงเวลาที่ข้าต้องแสดงความสามารถแล้วกันเหรอเฮ้ยถึงจะยังไงก็ไม่รู้รู้สึกกลัวสู้กลัวอยู่ดีอ่ะ
I think we're safe now that we're here.
ว้า ว มาถึงที่นี่อย่างปลอดภัยแล้วล่ะ ถึงหมู่บ้านแฟรี่แล้ว นะ เอาละครับผมนะตอนนี้เนี่ยเราก็เดินทางมาถึงหน้าหมู่บ้านแฟรี่เรียบร้อยแล้วจากการพามาของการลูลู นะครับผมนะงั้น part นี้เราก็จะตัดชุดตรงนี้นะกับ Ni no Kuni Cross Worlds นะเรา เดินทางมาถึงบ้านแฟรี่เพื่อจะถามคำถามเกี่ยวกับอควาริสนะครับผม นะส่วนจะได้คำตอบหรือเปล่านะหัวหน้าแฟรี่จะช่วยไหม ก็ต้องรอลุ้นกันใน part ต่อไปกับ Ni no Kuni Cross Worlds กับผม Mao4K Gamer นะครับผมนะกด ผมไว้และเดี๋ยวเรามาลุ้นใน part ต่อไปว่าเราจะได้ข่าวคราวเกี่ยวกับอควาริสมังกรผู้พิทักษ์ หรือเปล่านะครับผมดูจากชื่อแล้วน่าจะเป็นมังกรผู้พิทักษ์ธาตุน้ำเนาะ งั้นต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ